วัวที่ไถ่จากโรงเชือดคลอดลูกแล้ว ร่วมอนุโมทนาบุญใหม่สุคนธวา เผยเรื่องราวสุดปลื้มใจในวันพระ วัวที่ไถ่ชีวิตจากโรงฆ่าสัตว์ได้คลอดลูกแล้ว เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้สาวใหม่สุคนธวานั้นก็ได้ทำบุญครั้งใหญ่ ไถ่ชีวิตโคจากโรงฆ่าสัตว์ทั้งหมด ห้า ตัว โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความเมื่อวานแวะไปหาวัวที่ใหม่กับพี่ต้นไถ่ชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์ทั้งหมด ห้า ตัว แม่บุญหลายกับลูกบุญล้น เจ้าฟลุกแม่วันดี และลูกมีบุญ แต่ตัวที่สนิทที่สุดก็คือตัวเจ้าฟุกของพี่ต้นนั่นเอง เจอทีไรก็ดมท้องแม่ใหม่ทุกที จำเราได้ใช่ไหม อยู่รอดปลอดภัยแม่ใหม่ก็สบายใจ และล่าสุดสาวใหม่สุคนธวาก็ได้โพสต์เผยเรื่องราวสุดปลื้มใจในวันพระ วัวที่ไถ่ชีวิตจากโรงฆ่าสัตว์ได้คลอดลูกแล้ว โดยเธอนั้นได้ระบุข้อความว่า วันพระดีใจอย่างบอกไม่ถูก วัวที่ใหม่ไถ่ชีวิตจากโรงฆ่าสัตว์คลอดลูกแล้วจ้า แฮชแท็กไถ่วันแม่ แฮชแท็กคลอดวันพระไม่รอดทั้งแม่ทั้งลูกแล้วไหมล่ะ ถ้าไม่ช่วยมา แม่แม่วันดี คลอดลูกชื่อลูกมีบุญ ใหม่ตั้งเอง ขอให้อายุยืนทั้งแม่ทั้งลูกนะ รอดพ้นปลอดภัยไปเลย สาธุ แม่วัวคลอดก่อนแม่ใหม่สามวันเอง แฮชแท็ก ได้ช่วยไว้สองชีวิต แฮชแท็ก วัดสาลาลี แฮชแท็ก ไอไข่พระรามห้า